สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third แบบนี้เลยครับสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อความปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยครับ ขึ้นข้อความโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถใส่ปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนอื่นครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ แยกไฟล์ลงที่นี่ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้ กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะ เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปต่ำกว่านี้ไม่สามารถใช้ได้ 2019 2020 เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามีฟังก์ชันของการใส่รูปนะ มันจะทำได้ตั้งแต่เวอร์ชัน2021 ขึ้นไป 2022 เนี่ยก็ใช้ได้นะ พอได้ไฟล์แบบนี้แล้วนะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro นะ ให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกนะ แต่ถ้าเกิดของใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย มันจะอยู่มุมขวาบนนะ มุมขวามือบน เพื่อนๆลองหาดูนะ แล้วก็ให้เพื่อนทำการลากไฟล์เทมเพลตที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ไฟล์ตัวนี้ลากมาใส่ในตรงนี้นะ รอกระพริบมันโหลดแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะ มันจะชื่อว่า lower third v 61.2 นะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลย ผมลากมาไว้ตรงนี้ดีกว่า ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับทำมาในขนาด 4K นะ คือไฟล์มันอะขนาด 4K โปรเจกต์ของผมก็ 4K ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K นะ ทำการคลิกขวาก่อนนะ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size คำนี้ก่อนนะ ปรับให้มันพอดีกับโปรเจกต์ของเพื่อนๆก่อน พอมันพอดีเสร็จแล้วเนี่ย กดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ มาที่การปรับแก้ไขตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนรูปนะ ก็ให้เพื่อน import รูปเข้ามา เราจะใส่เป็น รูปอะไรก็ผมเอารูปเดิมแล้วกัน ก็จะเป็นรูปนี้แล้วกันแจ็คสันเนี่ยแหละ การเปลี่ยนรูปเนี่ยก็คือแค่ลากลงมาใส่ในนี้แค่นั้นเองนะอยากเปลี่ยนรูปอะไรอยากเปลี่ยนรูปใคร รูปนี้ เห็นไหมแค่ลากรูปมาใส่ก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนทันที นี่ เปลี่ยนรูป ลองดู นี่ครับ เปลี่ยนรูปทันที แต่ผมจะเอารูปนี้ลากมาใส่นี่ แค่นี้ แล้วก็ความโค้งรูปเนี่ยปรับได้ ถ้าเกิดเลื่อนไปขวาสุดมันก็วงกลมใช่ไหมเลื่อนไปซ้ายสุดมันก็สี่เหลี่ยม แต่ผมอยากได้ให้มันแบบมนๆประมาณเนี้ย แล้วก็ เอาเป็น สีขอบเป็นสีอะไรดีสีขาวไหมก็สีขาวไว้ก็ได้ สีขอบผมจะไว้เป็นสีขาวแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ขนาดขอบปรับได้นี่ขนาดขอบ เงารูปตรงนี้เปิดลงมาปรับแต่งได้นะก็จะเป็นเงาปกติแต่จะเป็นเงาของรูปนะแล้วก็ข้อความเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ชื่อนี้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรตามปกติได้เลย นี่ ประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนสีข้อความก็เปลี่ยนได้แต่สีข้อความเนี่ยผมจะเอามาดูดที่รูปเลยจะได้เป็นแบบสีธีมเดียวกันประมาณนี้แล้วก็ตำแหน่งข้อความปรับได้นะ ข้อความ2เนี่ย ไม่เปลี่ยนดีกว่าขี้เกียจเปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนว่าอะไรผมเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้อยู่แล้ว แต่ก็นึกคำไม่ออกแล้วเอาเป็น motion designer ไป ง่ายๆประมาณนี้แล้วก็สีผมก็จะเอาไปดูดกับข้อความบนนี่ แล้วก็ถัดลงมาครับตำแหน่งข้อความก็ปรับได้สีพื้นหลังนะสีพื้นหลังก็เปลี่ยนสีได้แต่ผมจะไม่เปลี่ยนความกว้าง นี่ก็เปลี่ยนได้ ความโค้งพื้นหลังก็เปลี่ยนได้แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีที่ซ่อนอยู่เนี่ยคำว่าโซเชียลมีเดียเพื่อนๆเปิดลงมานะ มันจะเป็นการปรับแต่งของตัวโซเชียลมีเดียตรงนี้แต่ผมบอกก่อนนะว่าโลโก้โซเชียลมีเดียที่ผมทำใส่ไปให้เนี่ย มันจะมีแค่ Facebook IG แล้วก็โทรศัพท์แล้วก็ Twitter แล้วก็ YouTube นะอันเนี้ยเพื่อนๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเลือกตัวใดตัวหนึ่งต้องปิดอีกตัวหนึ่งสมมุติเราเลือก Facebook แล้วก็ปิดตัวอื่นให้หมดถ้าเกิดเราอยากจะเลือก Twitter เนี่ย เราต้องปิด Facebook ออกก่อน มันก็จะเป็น Twitter แบบนี้ แต่เดี๋ยวผมมาว่ากันอีกทีนึงเรามาที่ข้อความของตัวโซเชียลมีเดียนะเพื่อนๆอยากจะใส่โซเชียลมีเดียอะไรเดียสมมุติใส่เป็นเบอร์โทร ผมใส่เป็นเบอร์โทรแล้วกันสมมุตินะแล้วก็ข้อความตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์โทร เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น YouTube แล้วกันง่ายๆชื่อช่องผมไปเลยนี่ YouTube แล้วก็ ข้อความเนี่ยเพื่อนๆอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปตรงนี้ได้เลย ผมก็ไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ ก็เปลี่ยนตามปกติได้เลย นี่ ให้ดูมีอะไรเฉยๆอะประมาณนี้ นี่ แล้วก็ขนาด นี่ลองปรับดูถ้าเกิดข้อความยาวเนี่ยลองปรับขนาดได้ ประมาณนี้แล้วก็ตำแหน่งใช่ไหมนี่ตำแหน่งเป็นการเลื่อน ตำแหน่งแบบนี้นะ ผมจะเลื่อนให้พอดีกับตัวข้อความแล้วกันประมาณนี้แล้วก็ความโค้งเนี่ยปรับได้นี่ความโค้ง แต่ผมอยากให้มันแค่มนๆนะ แล้วก็สีบาร์ สีบาร์ก็คือสีที่มันเป็นสีม่วงๆม่วงๆตอนนี้อยู่อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็สีโลโก้กับข้อความเนี่ยก็ สามารถเปลี่ยนได้ แต่ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนให้ดูเฉยๆ นี่ประมาณนี้เปลี่ยนได้ แล้วก็ตำแหน่งโลโก้เนี่ยสามารถเลื่อนได้ นี่ตำแหน่งโลโก้ ไว้ประมาณนี้ แล้วก็เงาตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงาของตัว โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเงาในส่วนนี้นะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่าเงาภาพรวมอีกทีนึง เงาภาพรวมเนี่ยคือเงาทั้งหมดนะมันจะเป็นเงาภาพรวมเพื่อนๆสามารถปรับเงาได้ทั้งหมด ตรงนี้ปรับได้เยอะมาก แล้วก็พับไปตรงนี้โซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียเนี่ยเราโอเคแล้วเราพอใจ ประมาณนี้ลอง play ดูคร่าวๆเลื่อนๆดูเดี๋ยวผมเลื่อนไว้ตรงนี้ ลองเลื่อนดูคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบฟึบเด้งขึ้นมา มีนี่ชื่อโผล่เข้ามาอย่างนี้ แล้วก็มีโซเชียลมีเดียเด้งหลบมาจากด้านหลัง นี่เป็นไง อย่างล้ำ ทำไม่ง่ายนะทำไม่ง่ายเลยบอกเลย แล้วก็ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยสามารถยืดหดได้ตามใจชอบเลยนะ เพื่อนๆอยากจะยืดหดเท่าไหร่ก็ว่ากันไป พอปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ motion ในส่วนของ Effect Control นะ กดที่ motion แล้วก็ทำการย่อขยายตามใจชอบเลย เดี๋ยวผมจะย่อลงหน่อย ย่อประมาณนี้ แล้วก็ไว้ในตำแหน่งที่ต้องการ เพื่อนๆอยากจะไปขึ้นชื่อแนะนำแขกรับเชิญอะไรเงี้ย เอาพวกนี้ไปวางนี่ครับ สวยงามเป็นไง ปรับแต่งสี ปรับแต่งรูปเปลี่ยนรูปกันเอา สุดยอดโอ้ คือจริงๆเทมเพลตพวกนี้เนี่ยตอนแรกเลยอะที่ผมคิดไว้นะก่อนหน้านี้เนี่ยหลายเดือนแล้วที่ผมเคยทำไฟล์เทมเพลตพวกนี้เอาไว้เนี่ยผมตั้งใจกะจะทำขายนะก็ตอนนั้นอะที่ตั้งใจทำไว้หลายๆตัวเนี่ยก็กะจะทำขาย แต่ก็ตอนหลังเนี่ยมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำไฟล์แจกทำเทมเพลตแจกนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็เลยเอาไฟล์ที่ผมคิดว่าจะทำขายเนี่ยมารวมเป็นแจกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็เลยทำออกมาเป็นแจกฟรีเยอะมากก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยเป็นแจกฟรีส่วนที่ขายเนี่ยหลักๆก็จะขายแค่เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียเทมเพลตปุ่มกดติดตามก็จะหลักๆจะมีขายแค่ประมาณนั้นนะแต่อื่นๆเนี่ยผมก็อยากจะทำแจกฟรีทั้งหมดนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นมาเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆได้โหลดไปแล้วนั่นแหละหลายๆตัวเนี่ยผมทำแจกฟรีมาเยอะมากๆมหาศาลหลายๆคนเนี่ยเอาไฟล์เทมเพลตฟรีของผมเนี่ยไปใช้กันแบบเยอะมากมายแล้วนะก็ดีใจนะที่ไฟล์ของผมเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะก็สามารถโหลดไปใช้ ตามสบายเต็มที่ได้เลยนะสำหรับไฟล์ที่ผมแจกฟรีนะสามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากแนะนำยังไงหรือใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วเนี่ยติดขัดปัญหาตรงนั้นตรงนี้หรืออยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ